พี่มอสคนเดียวก็เท่ากับ8คนแล้ว
แล้วก็ขอดูนะครับ
เดี๋ยวผม snap ขวาเดี๋ยวผม snap ซ้ายให้
เขาน่าจะขึ้นสามเหลี่ยมฝั่งพี่บอสอ่ะหนึ่ง บ้านเขาก็น่าจะเอา
ยิงขาพี่บอสที ดีนะมันจะดีนะ airdrop ก็น่าจะขึ้นแล้วก็จุดที่น้องขึ้นไปเล่นเมื่อกี้น่าจะไปอยู่เพราะมันเล่นได้หลายจุด ไม่ชอบนะ
ข้างนอกมีไหม
บ้านไม้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณคนสองคนนะเขาต้องทำบ้านไม้ไว้ เพื่อที่จะแบบกาดตรงกลางที่ลองคิดไว้นะ
โดนโดนโดน
โทษครับโทษครับ
โดนตรงนี้โดนเหมือนกัน โดนนะตรงนี้โดน
โอเค ปูซ้ายก็มีคนเดียวใช่ไหม
ไหนยังไม่เห็นเลย
โอเค เมื่อกี้เหมือนน้องจะโดดจากบ้านปูนยิงมา ซ้ายสอง
มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว แท็กซี่แท็กซี่ มีไหม
ยังไม่โผล่ ตอนแรกอยู่บ้านสามเหลี่ยมไกลนู้น ตอนแรกจะวิ่งขึ้นมาแล้ว
เอ้าโดนได้ไงวะ <laughs> อะไรวะนะ โอ้ ลูกหมด ลูกหมด โอ้โห
ไอ้มิก
โฟวิ่งใส่เลย
ไอ้มิกดูยังไงวะ โอ้โหปล่อยพี่อัดโผล่ขึ้นมาได้โอ้ เจ็บได้หลายตัวเลย
วิ่งเร็วจ้า ยิงไม่ทันเลยอ่ะ
ยอด วันแมนสแตนเลยอ่ะ ดีแต่งตัวเลย นะครับมีคนเดินออก มีคนเดินออกนะครับระวังด้วยนะมีคนเดินออกนะ ดีไหมกันนี้
ดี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  โอ้
ไอ้เหี้ยชมเลยควย โดนแล้วตรงนี้แดงโดน กล้าถามไหมนะ ครับสวยแดงโดนแล้วโดนครับแดงบ้านขวาโดนอีกแล้วแดงโดนอีกครับแดงโดนอีก ดูเพื่อนด้วยนะครับดี มีเพื่อนเดินออกนะระวังนะเพื่อนชูมือเดินออกนะครับ ระวังนะครับระวังครับมีเพื่อนเดินออกนะครับ
ไม่ช่วยเลย โอ้โห
ใส่ไม่เคยถอด เป็นเดือนชาร์จทีนึง
การโจมตีที่ดีที่สุดคือการป้องกันที่ดีที่สุด
อืม
ไม่พร้อม หลังบ้าน
ดูพี่มิกดูพี่มอสด้วย พี่มอสด้วย
ขึ้นประมาณไหน
เดี๋ยว ผมจะไปซ้ายตรงพีระมิดนะแล้วก็ยิงคอสไปทางขวาเพราะผมไกลอยู่
เดี๋ยวลองวิ่งเข้ารถก่อนนะ ผมจะวิ่งไป รถ
พี่อาจอยู่ฝั่งนี้พี่อาจอยู่ฝั่ง
มีเวลาเกิดทั้งหมด3 นาทีนะ ระวังลื่นกันด้วยนะครับมีตะกล้องถ่ายรูปนะครับระวังตะกล้องกันด้วยนะ ไปเลยแล้วยกมือเดินกลับไปเกิดได้เลยนะครับเวลาเกิดยังมีนะ ไปโดนแล้วยกมือวิ่งไปแตะบ้านเกิดได้เลยครับ
จ๋า
เวลาเกิดยังมีนะครับเวลาเกิดยังมี วิ่งระวังลื่นกันด้วยนะครับวิ่งระวังลื่นกันด้วยนะ เล็งต่ำๆนะครับไม่ต้องเล็งสูงเผื่อนะเดี๋ยวกรรมการโดนครับ ผ่านไปแล้ว1 นาทีนะครับเวลาเกิดเหลืออีก2 นาทีนะ เวลาเกิดเหลืออีก2 นาทีนะครับ
เนี่ยจานแล้วพอเนี่ยจานยิงตรงนี้นะแต่เขาจะมายิงจานนะเขาจะเล็งสูงเผื่อไงโดนน้องอีกทีเนี้ย
เวลาเกิดยังมีครับเวลาเกิด
ยังเกิดได้นะครับยังเกิดได้ยังเกิดได้ เกิดแล้ววิ่งมาเลยครับเกิดแล้ววิ่งมาเลย เดินไปเลยเข้าไปเลย แล้วเขายิงอยู่ปะวะ มีคนเดินเข้านะครับมีคนเดินเข้าระวังนะครับ มีเดินเข้านะครับ มีคนเดินเข้านะครับ แล้วเกิด3 นาทีเกิด3 นาทีนะครับ ปานู่นเลย หยิบไปไกลนู่นเลยไปฝั่งนู้นน่ะ
ยังมี ขอระวังเรื่องระยะกันด้วยนะครับระวังเรื่องระยะกันด้วยนะ ใกล้ๆไม่ออโต้กันนะครับ ไปโดนแล้วเดินกลับไปเกิดได้เลยครับแต่บ้านเกิดได้เลยครับเวลาเกิดยังมี ตอนนี้เวลาเกิดเหลือ1 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับเวลาเกิดเหลือ1 นาทีสุดท้ายแล้วนะ เวลาเกิดยังเหลือครับเวลาเกิดยังเหลือแล้วแต่เหลือไม่มากแล้วนะ เวลาเกิดยังมีแต่เหลือไม่มากแล้วนะครับ
โอ้โหฝนลงมาร้อนอู้นะตอนนี้
จะเหลือเหรอ
20 วิสุดท้ายครับเวลาเกิด20 วิสุดท้ายแล้วจะเขาจะเอาเวลาเกิดแล้วนะ เวลาเกิดเหลืออีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาเกิดแล้วนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะไปโดนออกรอด้านนอกได้เลยครับหมดเวลาเกิดแล้วนะครับ เหลือเวลาเล่นอีก2 นาทีนะครับเหลือเวลาเล่นอีก2 นาที เวลาเกิดได้หมดไปแล้วนะครับเวลาเกิดได้หมดไปแล้วนะ
โอ้โดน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 
โดนนะตรงนี้โดนตรงผมโดนแล้วตรงผมโดนแล้ว ดูทีมด้วยนะดูทีมด้วยนะมีสูง
เจ็บ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ปืนยาวปืนยาวหน่อยโอ้ยเดี๋ยวยังเกินไม่ได้เลย
ไปโดนแล้วออกรอด้านนอกได้เลยครับผมเกมหน้ายังมี เวลาเกิดหมดแล้วนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะ ใครโดนแล้วยกมือเดินออกได้เลยครับใครโดนแล้วยกมือเดินออกได้เลย ระวังเรื่องกันด้วยนะครับระวังเรื่องกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็เหลืออีก1 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับเวลาเล่นเหลือแค่1 นาทีสุดท้ายแล้วนะ ใครคิดจะทำอะไรรีบทำเลยครับเหลือเวลาแค่1 นาทีสุดท้ายแล้ว มีเพื่อนเดินออกนะครับระวังเพื่อนเดินออกด้วยนะมีเพื่อนเดินออกนะครับ40 วิสุดท้ายครับ40 วิสุดท้าย30 วิแล้วนะครับ30 วิแล้ว มีเพื่อนเดินออกนะครับมีเพื่อนเดินออกระวังกันด้วยนะครับมีเพื่อนเดินออกนะ โดนครับโดนแล้วตรงแท็กซี่โดนแล้ว10 วิสุดท้ายครับ10 วิสุดท้าย9 8 7 6 5 4
โอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว